ยังไม่ตายลูกเขา
นี่รำให้ฟรีๆเลยนะเนี่ย
เปลี่ยนแฟชั่น
ทำดีแล้วไม่ได้ดีกู
ไม่ต้องโชว์กันลูกสวยๆเอาออก
บ้าแล้ว
ลำกล้วยไม้ลำขนมหวาน
เสด็จพ่อ มาได้ไงมันร้องไห้มาด้วยนะ
ไม่ชอบลูก
ชอบไหมชอบใช่ไหมเจ้าค่ะ
เสด็จแม่ก็ขำง่ายไปขำมันทำไม
เนี่ยนะลูก
ไม่ใจหรอก
พ่อแม่เจ้าค่ะ
ว่ายังไงลูกนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ขอเก็บถังหูลูกแป๊บนึงเจ้าค่ะ
อืม
ค่อยเข้าไปกินข้างใน
อะไรนะไอ้ขนมถูหูลังอะไรนะอะ
ถังหูลูก
พูดโมโชกูไม่รู้จักด้วย
หม่อมแม่หม่อมพ่อเป็นไงบ้างเจ้าคะคิดถึงแก้วหรือเปล่า
ปิ่นทอง
โอ้
แก้วนะต้องลำบากทั้งใจทั้งกายเลยเจ้าค่ะกว่าจะ มาเจอหม่อมแม่พระปิ่นทองและหม่อมพ่อได้นะเจ้าค่ะ
นี่
เสด็จพ่อ
พ่อว่านะ
แม่เป็นห่วงแทบแย่
เรื่องที่เราใช้มันไปเนี่ยมันทำมันไม่สำเร็จนะมันมาโอดครวญขอร้องความช่วยเหลือจากแม่ของเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วพ่อดูท่าแล้วเจ้าหาเรื่องถามมาเลยว่าสิ่งที่เราใช้ไปเรื่องที่เราใช้มันทำลูกไปนั้นมันทำมาสำเร็จหรือเปล่าถ้ามันทำไม่สำเร็จหาเรื่องฆ่ามันได้เลยลูก
ดีพระเจ้าค่ะ แล้วก็ ใครขยันถ่ายมึงจังเลยวะเนี่ย เล่นกล้องจังเลยนี่นะแก้ว
ขวัญ
ถามเลย
ขวัญใจช่างภาพ
โอ้โห กล้องก็แตกพอดีมึงไปถ่ายดูสิ มาถึงก็มาร้องห่มร้องไห้ ฮะ พี่ล่ำพี่ไรหน้าดูเฮ้ยโอ้โห จะพบไปถึงไหนเนี่ย
ก็พูดไปสิ
คุยก่อน
พูดไปเลยตาดูหูฟังอยู่
แยกประสาทได้ด้วย
เจ้าครับ
ที่ใช้ให้ไปทำเนี่ยฮะจำได้ไหมทำได้หรือเปล่าฮะ
ทำ ใช้ใช้ให้แก้วไปทำอะไรเจ้าค่ะพระปิ่นทอง
เอ้าก็ใช้ไปไม่ทำไมไม่จำอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเจ้าค่ะพระปิ่นทอง นี่มันก็นานแล้วเจ้าค่ะพระปิ่นทองใช้ให้แก้วไปทำอะไร
เอาเลยลูก
แก้วลืมไปหมดแล้วไหนพระปิ่นทองอ่ะลองหอกให้ฟังหน่อยสิ
อุ้ย
เอ้ยเขามีแต่ทวนให้ฟัง
ทวน เออทวนไม่ใช่หอก
หอกกับทวนมันก็ยาวเหมือนกันแหละ อีโง่
หัวหน้าถามจริงๆจำผมได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้หน้ามึงตึงขึ้นเยอะว่ะ
จะบ้ากันใหญ่แล้วลิเกเรา
ที่ว่าไปฉีดโบท็อกมาใช่ไหม
ฉีดมา
เป็นไง
ฉีดที่หน้าแต่ไปฉกที่พ่อเนี่ย
เฮ้ย มึงนี่
มันไหลถึงกัน
ถึงว่าสิถอกแป๊บเดียวเอง
แหม
ตึงแป๊บเดียวเอง
อากาศมันร้อนไงมันก็คลายอ่ะ
นี่หมดเวลาพูดเล่นพูดล้อแล้ว
ก็
เดี๋ยวจะทวนให้ฟังว่าที่ใช้ให้ทำมา
หอ
ไงนะลูก
ทำอะไร ฉันใช้ให้แกไปทำลูก
ฝากหน่อยเจ้าค่ะ
ไปทำคนเดียว แล้วเด็กออกมาต้องหน้าตาเหมือนฉันทำได้ไหม ไหน
ไปทำลูกคนเดียว
ก็ใช่ไง
แล้วถ้าลูกออกมา
ก็หน้าเหมือนฉัน
หน้าก็ต้องเหมือนพระปิ่นทองเหรอเจ้าคะ
ก็ใช่ไหนล่ะมีไหมเด็กก็มีไหม
นี่สิลูก
โอ้ยพระปิ่นทอง แก้วก็เป็นมนุษย์มนาคนหนึ่งนะเจ้าคะทำไมพระปิ่นทองใช้ให้แก้วไปทำอะไรแปลกๆแบบนี้นะเจ้าคะ
มันไม่แปลกเราต้องทำได้
แล้วถ้าพระปิ่นทองทำลูกคนเดียว พระปิ่นทองน่ะจะทำได้เหรอหม่อมแม่ ถ้าหม่อมแม่
นี่ลูก
ย้อนอีก
ต้องทำพระปิ่นทองแต่หม่อมแม่ไม่มีหม่อมพ่อหม่อมแม่จะเบ่งพระปิ่นทองออกมาได้ไหมเจ้าคะ
เสร็จไหม
จริงดิลูก
น่ะหม่อมแม่ก็ทำไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
แม่
เพคะ
ทำไมไม่คุยกับมันทำไม
หม่อมพ่อ
อะไร
ถ้าหม่อมพ่อไม่มีผัวหม่อมพ่อจะ
เฮ้ย
มีเมีย
เฮ้ย
มีเมีย
เมีย
ถ้าหม่อมพ่อไม่มาเป็นผัวหม่อมแม่เนี่ย
อืม
หม่อมพ่อจะทำพระปิ่นทองออกมาได้ไหมเจ้าค่ะ
โอ้ยเรื่องนี้ไม่ต้องมาถามกูกูผัวเมียกูไม่อยู่
ไม่ยุ่งนะ
อืม
ได้ เดี๋ยววันหลังใช้กูไปด่าใครไม่ด่าให้แล้ว
อุ้ย ไม่ได้หาใครเสด็จพ่อ
ดีมากดี
อีนี่เป็นเจ้าประจานเสด็จพ่อ
เออ
เป็นลิเกคนนึงนะเจ้าค่ะที่เอาใจยาก
นี่ปากดีนะ อ๋อแสดงว่าทำมาไม่ได้
ก็แก้วทำไม่ได้หรอก
เอาเลยลูก
ถ้าทำไม่ได้
ทำได้ไหมล่ะ ใครจะไปทำได้ล่ะเจ้าค่ะ
ที่ตกลงกันไว้ต้องถูกตัดหัวมือพี่ขุนจับมันไปตัดหัวนี้เลย
เอา
ไปแล้ว
ไปตาย
ลูก
เอาเลย
รุนแรงไปหรือเปล่าลูก
หมอแม่มันทำไม่ได้ จับไปจับไปตัดหัว
แก้ว
จับไป
แล้ว
อุ้ย
แล้วก็
โอ้โห
เอ้ย
เฮ
โอ๊ย
้ย
ไม่ยิงยางด้วย
ทำอะไรอ่ะ โดนขาไม้เลย
เอ้ย
เอ้ย ไม่ขาไม้ไหนแล้ว
ขาม้า
ขา
ยางมันหลุด
ขาไม้ก็ไข่ม้าไงอีโง่
ไป
กูสามไม่ผัวแล้วกูกลัวหยาบ
เอามันไปสิ
มันไม่ยอมอ่ะฝ่าบาท
เอาไปไม่ยอมไปไปเลย
ไป
เดี๋ยวก่อนเจ้าค่ะเดี๋ยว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 พระปิ่นทองใจเย็นๆก่อน
ทหาร
ทำไม่
ทำมัน
เจ้าค่ะ
ได้อ่ะ
ไม่ได้ตัดหัวไง
แก้วรู้แล้วเจ้าค่ะพระปิ่นทอง
ใจเย็นๆก่อนสิ
รู้แล้วก็ไปสิ
ต้อมปีหน่อย
ลูกแก้ว
โอ้โห
ต้องปีขอโศกๆหน่อย
อารัพบท
หม่อมแม่เจ้าค่ะ
จะให้แม่ช่วยได้ยังไงล่ะลูก
วันนี้แก้วต้องตายแล้วนะเจ้าค่ะหม่อมแม่
รำคาญ
ลูกอยากจะให้แม่ช่วยอะไรบ้าง
แก้วไม่อยากจะเชื่อเลยนะเจ้าค่ะหม่อมแม่ แก้วไม่อยากจะเชื่อเลย โอ๊ย แหมเป่าจะโศกกระเปียวเลย
เฮ้ย
เฮ้ย โศกกระเปียวกระเสียวเอก
เสียวกระโปรง
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ กระเบน เสียวกระโปรงเฉย
มันโศกเกินนะคะคุณน้า
เอาพอดีพอดีดิ อัดเดียวนิดเดียว
อืม แม่ เป่าแม่ใจหาย
หายเป่าเสียงเป็นหม่อมพ่อตดเลย
นี่ มันก็พูดไป
ทะลึ่งตึงตัง
ได้ยินเสียงด้วยเหรอ
ดีนิดหน่อย
จริงอ่ะ
เออ
นี่เชื่อไหมนี่นั่งแต่งหน้าคู่กันเลยนะ
อ่ะ
หลอนทุกคืน
ทำไมอ่ะ
นี่เหมือนใครมาอย่างนี้ข้างหู
อุ้ยมันจะ
พ่อเขาหายใจ
ฮะ
เขาหายใจเขาเป็น
เสด็จพ่อเป็นไรอ่ะ
วันนั้นกูเป็นหวัด
หอบ
ลูกเป็นหอบปะโถ
เออ
ไปเจอเลย
นี่ไปไปตายเข้าไป มานั่งพิจารณาอยู่ได้
นี่พระปิ่นทอง
แก้ว
หม่อมแม่
แล้วเราจะทำไงต่อไปล่ะลูก
เสด็จแม่
แก้วจะต้องตายแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ
แม่จะเข้าข้างมันนะ
แต่แก้วผิดเองเจ้าค่ะหม่อมแม่ พระปิ่นทองอ่ะ ใช้ให้แก้ว ไปทำลูกแต่แก้วทำไม่ได้
ไม่หนทาง
แก้วก็ต้องยอมรับความจริง และก็ต้องยอมโดนทำโทษ แต่ก่อนที่แก้วจะตาย แก้วขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมเจ้าค่ะหม่อมแม่
บอกมาเลยลูกบอกแม่มาเลย
แก้วอ่ะ เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระเสื้อเมืองพระสเตเมือง
เออ
พระกางเกงในเมืองนั้นมีอยู่จริง
พระเสื้อเมืองทรงเมือง
พระเสื้อเมืองทรงเมืองนั้นมีอยู่จริงๆเจ้าค่ะ ที่ได้ชักว่าวพระปิ่นทอง
เฮ้ย
โอ้ยชักพาว่าว
เออ
ชักนำก็ได้แล้วแต่มึง มึงชักนำเลยเดี๋ยวที่เหลือกูชักตามเอง
เอ้ย
ชักนำพาว่าว
กูไม่ชินนะกูบอกก่อน ที่ได้ชักนำว่าวพระปิ่นทอง
เออ
มาตกที่บ้านแก้ว เลยทำให้แก้วได้มาเจอกับพระปิ่นทองได้มารู้จักกับหม่อมพ่อ
นั่งพิงอะไร
และก็หม่อมแม่
อะไรอีก
แต่ถ้าหากว่า
เสด็จแม่
วันนี้แก้วจะต้องตายจริงๆหม่อมแม่ แก้วขอรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ
พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองได้ไหมเจ้าคะหม่อมแม่
ลูกอยากรำเลยลูก
ก่อนที่แก้วจะตายได้ไหมเจ้าคะ
งั้นเดี๋ยวแม่รอแม่เดี๋ยวนะลูกนะเจ้าพี่
อะไรเนาะ
ได้ยินไหมเพคะ
ทำไม
ว่านางหนูแก้วเนี่ยเขาอยากรำถวายเป็นครั้งสุดท้าย
เสด็จแม่
โอ้อยากจะรำถวาย
ก่อนที่เขาจะตายนะเจ้าพี่
รูปร่างอัปลักษณ์อย่างนี้นะจะรำถวายแล้วมันจะสวยตรงไหนแล้ววะฮะ
เจ้าพี่
นอนรีบไปตายลงไป
ปิ่นทองลูก
ฉันไม่อยากดู
เสด็จแม่เสียเวลา อย่าไปดูเลยให้มันเป็นจะตายไปไปนี่นี่รีบไปตายไป
อ๋อ ทั้งพ่อทั้งลูกไม่ดูเลยใช่ไหม
แม่มณฑา
ก็ผมไม่อยากเห็นน่ะ
ไม่เป็นไร ทั้งพ่อทั้งลูกไม่ดูเดี๋ยวแม่ดูเองลูก
เอ้า
ลูกรำให้สวยๆเลยไม่ต้องสนไม่ต้องแคร์ใครทั้งนั้น
แม่มณฑา ดูแม่เจ้า
เจ้าค่ะหม่อมแม่ แก้วละ
แม่อนุญาตลูก
แก้วรำได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
เสด็จแม่
พ่อ
ไม่ต้องยุ่ง
ใครห้ามดูนะ
ไม่ดูพระเจ้าค่ะ
งำหน้าไว้
เสด็จแม่ดูคนเดียวไปเลย
ก้มหน้า
หงำหน้า
ดูซิว่านางหนูแก้ว
ตายแล้ว
รำให้สวยๆนะลูกนะ
จะมีทีเด็ดอะไรมาแกล้ง
แก้วฝากก่อนนะเจ้าค่ะ
อ่ะ
พระปิ่นทอง
เดี๋ยวแม่กินเองลูก
อ่ะหม่อมแม่
พร้อมด้วยพระปิ่นมงคลผู้เป็นบิดา
เอยโอ้แม่จอหม่อมพัวเอ
เสด็จแม่
ยผมพี่เอ
เสด็จแม่
ย
ไม่ต้องดู
ขอบพระทัย จังเลย
ลูก
ที่พันผ่อน
ไป
แต่งตัวเหมือนพวกทรงเจ้า
ออกไป
ขอพระทัยนะเจ้าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสด็จพ่อมันเฮ้ย
อุ้ย ไปยังไงแอบ
โอ้โห
ทุเรศทุลัง
ว้ายพระปิ่นทอง
อะไร
โผล่แล้วเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ไอ้หนูนั่งดีๆสายตามันนี่นะสอกแสกเหลือเกิน
อะไรวะ ตาสอดส่อง
ไปซื้อกล้วยทับมาจากไหนอะเจ้าค่ะ
แน่แหม
พิษณุโลก
เอาเคยกินอีก ไป เราไม่ไกลนู่นโอ้โหไม่แขวงเท้าด้วย
เอ ย
ดูทำไม
ก่อนเมียจะวางวายเอยใจอาว
ไม่ได้มองสิแม่ เสด็จพ่อ
รณ์
โหลูก
ขอกายก่อนเอยพอถวายเงย ปวงเทวา
ออกไป
หลับสวยๆลูก
น่าสมเพช
ไป
ทุเรศทุลัง
ปิ่นทองไม่สบายเลยเจ้าค่ะ
ทำไมเล่า
ทำไม
น้ำมูกไหลเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ไอ้หนูไม่ทานยาแล้วลูก
ไม่ได้เป็นอะไรเลยพ่อมันพูดมั่ว
แก้วลำไปนะเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
หลับ
หม่อมแม่
ดูสิ
เลยลูก
เสด็จไม่เห็นว่ามันว่ากระหม่อมฉัน
อย่าให้เห็นว่าดูนะ
ผมก็บอกไม่ดูหรอก
อย่าลืมดูแก้วนะเจ้าค่ะหม่อมพ่อ
เสด็จพ่ออย่าไปดู
ไป ฉันไม่อยากเห็นเหม็นแค่หน้า
มีที่ไหนม้ามาลำดูไปเสียสายตาเปล่าๆ
ลำสวยๆเลยลูก
เสด็จแม่
เอาครับดูปากนางแก้วดิครับ
ไปไป
ฮะอะไร
นางแก้ว
เจ้าค่ะ
เป็นไร
แก้ววอร์มหน้าเจ้าค่ะก่อน
แหม
โอ้
จะลำแล้วต้องวอร์มหน้าด้วย
ไม่เกี่ยวอะไรกับวอร์มหน้ามึงใช้มือลำ
กูต้องยิ้มไง
ก็บอกสิ
โอ้
สรรหาไปซื้อชุดมาใส่ มึงเนี่ยสรรหา
มืออ่อน
เฮ้ย
อุ้ยเสด็จแม่มึงก็แข็งก็ลำอะไรไม่รู้
วงสวยจังเลยลูก
วันนี้บอกเล่นเรื่องใหม่ไอเราก็ดีใจเราจะได้เล่นเรื่องใหม่
ก็ดูก็ดี เออ
หนีดงมาเจอไอ้แก้วอีกกูปวดหัว
พระปิ่นทองนะพระปิ่นทองแหมจะฆ่าจะฆ่าอย่างเดียวเลย ไม่รู้อะไรนักหนาเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนเจ้าค่ะเดี๋ยวได้เจอเลย เดี๋ยวได้รู้เจ้าค่ะว่าไผ่เป็นไผ่
เสด็จแม่ก็บอกให้มันไปตายเถอะ
พี่หนู
เอาแล้วครับ
เสียเวลาเวลาอย่าไปดูมันนะ
ไม่ดูพระเจ้าค่ะ
ดูที่ว่านางหนูแก้วจะมี
อุ้ย
อย่าให้เห็นว่าดูนะ
ทีเด็ดอะไรมาแกล้งพระปิ่นทอง
แหม
ให้มันลำลำไป
นิดๆหน่อยๆ
มันไร้สาระเสด็จแม่เสียเสียเวลาด้วย
เสด็จแม่อย่าไปดูเลยพระเจ้าค่ะ
ทำไม
มันไม่สวยไม่สะหรอกได้พ่อลำให้ดู เห็นไหมนั่นเหลี่ยมเขาเป๊ะ
เสด็จแม่อย่าไปให้ท้ายมันมากมันได้ใจ
อยู่เฉยๆเถอะไม่ชอบก็ไม่ต้องดู
มนทา ฉันไม่เข้าใจเธอจริงๆแหมจริงๆเลยเชียว
งานหยาบแล้วคันนี้
ติดตามชมกันต่อไปครับพี่น้อง
แก้วไปไหนของมัน
ว่างานเนี้ยต้องมีคนร้องไห้บ้างเนี่ย
ใครก็ไม่รู้
ไม่รู้ดูเอา
ปิ่นทอง หมดทำอะไรมันหายไปไหนมา
มาแล้วครับ
เอาแล้ว
โนโนโนมาแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินรับเชิญ
โอ้ย
โชคดีเจ้าค่ะ
เออ
โหยิ้มล่ามาเลยเป็นไง
มาแล้วครับน้องโก
ไปลูกนี่หนู
เฮ้ย
ไม่ร้องนะลูกนะเก่งที่สุดลูกหม่อมแม่
มันเล่นกี่เรื่องกี่เรื่องมันก็เขียนคิ้วอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
จะไม่ให้ร้องได้ไงอะเป้รัดไข่มันอะ
ไปลูกนี่หนูช่วยแม่ทำมาหากินหน่อยนะลูกนะนะหนูนะ ไปลูก
ไปพ่ออย่าไปดู
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นแหละ ใส่หัว
นะลูกนะไม่ต้องร้องลูก
มาเหมือนได้ตัวเก่าเลย
ชีวิต นี่ลูกแม่หรือลูกเลี้ยงเนี่ยร้อง
เฮ้ยโทรศัพท์ตามใครแล้ววะเนี่ยเฮ้ย
ไปลูกไปนะกวาลูก
เฮ้ย
ลูกลูกมาหากินลูก
ฮะ
อวดปู่มัน อวดปู่มัน อวดปู่มัน
อวดปู่มัน
เฮ้ย ปิ่นทอง ปิ่นทอง
พ่อไปดู
เด็กเด็กลูกเด็กไหนไม่รู้
เฮ้ย
นะ เฮ้ย
พ่อมองอะไรเจ้าคะ
ไม่ได้มองเลย
อันไหนบอกไม่ดูไง อวดพ่อมันอวดพ่อมัน
อวดพ่อมัน
อวดพ่อมัน
เด็กเสด็จพ่อ
ใครลูก
ฮะ
มองอะไรเจ้าคะ
เสด็จพ่อ
ใครนะน่ารักน่ารักเดียว
เอาอวดแม่มันอวดย่ามัน
โอ้ย่าลูก
อวดย่า
มัน
อวดย่า อวดย่า อวดย่ามา
ไอ้หนูไปดูใกล้ๆสิลูกไปเร็ว
แล้ว
ไอ้มดทา เร็วๆนะ ค่อยๆค่อยๆนะลูกเดี๋ยวแกมารู้ตัว ไปลูกไป
ยิ้มไหมลูกไอ้หนูยิ้มไหมลูก
ยิ้มใหญ่เลยเป็นไงยิ้มใหญ่เลย
ยิ้มหวานหวานลูก
แต่
ช้าแต่แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่ช้าแต่ช้าแต่
ยิ้ม
แม่แม่เข้าไปลูกสิเข้าไปลูกสิ
เสด็จพ่อ
ดูสิ
ไปไปไป
เป็นพวงเลยครับเอาละครับ
พ่อดูดีๆนะเด็กน่ารัก
เอ้ยลูกตาเราใครวันเนี้ย
แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่ช้าแต่ช้าแต่
เสด็จพ่อ เสด็จแม่น่ารักจังเลยเด็ก
หนู ใครวันเนี้ยหน้าตาน่ารักจังเลยลูก
ยิ้มแป้นเลยเป็นไงยิ้มล่าเลย
เอออ้าวช้าแต่แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่ ช้าแต่ช้าแต่
โอ้ยเฮ้ย
ไอ้หนู เงียบแล้วใช่ไหม เหตุการณ์สงบดี ดีมากลูกเก่งมากอ่ะหนูนั่งนะลูกนะไอ้หนูอ่ะ อ่ะหนู
อะไรของมันวะ
เงียบนะลูกนะ ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่ให้เข้านะลูกนะ อืมเก่งที่สุดเลย นั่งก่อนนะลูกนะเดี๋ยวไปส่งลูกเดี๋ยวหมอแม่ไปส่ง นี่อีหนู ได้เป็นเจ้าแล้วลูกหนู เอาออกเอาออกเอาออก
ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าไม่ใช่ไอ้เจ้า
มามามา เงียบก่อน หนู นี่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 เป็นเจ้าแล้วลูก อีหนู
มันกลัวมึง
โอ้ย
เออ
นี่นางฟ้าแม่ทูลหัวชัดๆแฮ่
เด็กผวาเพราะหน้ามึงเนี่ย
แฮ่ แฮ่ หืม
ไม่ชอบ
ที่แม่ตดหนูหลุดออกมานะลูกหนูไม่ชอบแม่ได้ไง
เลย คลอดลูก
<laughs> เงียบก่อนเงียบก่อนเดี๋ยวไปส่งนะ อุ๊ยฮัลโหลใครโทรมาอุ๊ยใครโทรมารับสายเร็ว
มันไม่เล่นนะ
เอ
ไม่ชอบขี้หน้า
ไอ้เจ้า
อีหนูได้เป็นเจ้าแล้วลูก <laughs> เก่งมากเก่งมาก อุ๊ยที่นั่งอยู่ข้างล่างอ่ะ ชื่ออะไรกันบ้างหรอแล้วนู่นอะไรนะก้อนเขียวๆตรงนั้น
โอ้โห
ใครเหรอ
เรียกก้อนเขียวๆเราไม่สนใจใครหรอก
เก่งมาก
เราพระปิ่นมงคลเป็นเจ้า
หม่อมพ่อ วิแล้วนู่นล่ะนู่นล่ะนู่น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 ใครเนาะ
เราก็ไม่สนใจใครเพราะเราคือ องค์ราชบุตรปิ่นทอง
ไปนั่งทำอะไรตรงนั้น วิแล้วนั่นใครนะ
เราก็ไม่สนใจใครทั้งนั้นเพราะเราคือมนทาเมียพระปิ่นมงคลจ้ะ
เราก็ไม่สนใจใคร เพราะเราเป็นผัวปิ่นมงคล
ใคร
เฮ้ย
เป็นทหาร
กับพ่อ
เป็น
ใช่เหรอ
ทหารปิ่นมงคล
โอเค
ลิเกฝรั่งด้วยโอเค เกฝรั่ง
เอาเงยหน้าขึ้นได้แล้ว
ถวาย
หัว
เจ้า
พระโคม
เฮ้ย
วาย
อีแก้ว
อีนั่นแล้ว
คุณเสด็จพ่อดูสินะ
แม่
โอ้โห
มันน่าเนี่ย
โอ้
ดูนี่
นะลูก
ดู
ดูดิหน้าขึ้นหน้าใหญ่แล้ว
เอาลูกใครมาอุ้มในแก้ว
ก็ลูกแก้วไงกับพระปิ่นทอง
เฮ้ยอย่าพูดมั่ว
เฮ้ย
นี่ไง
นะ
พระปิ่นทองเอาไปดูนี่
อะไร
ดูชัดๆเลยว่าหน้าเนี่ยเหมือนใคร
โอ้ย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 
ดูไปเลย
ไอ้หนู ไอ้หนูโอ้ยยิ้มนี่ก็
นี่มันนี่มันลูกนางแก้วจริงๆเหรอ
อ๋อ
แล้วนี่
เฮ้ยเสด็จพ่อมีแหวน
นี่แหวนของลูก
เสด็จพ่อ แหวนกระหม่อมใช้ให้กับมณีตนาและให้ลูกเอาไว้แสดงว่าเด็กคนนี้เป็นลูกมณีอีกแก้วไปขโมยมาแน่เลยพระเจ้าค่ะ
เอ้า ถ้าเช่นนั้นเจ้าถามมาเลยไปขโมยมันลูกมณีรัตนามาหรือเปล่าถ้ามันไปขโมยมาหาเรื่องฆ่ามันได้เลยลูก
นางแก้ว เสด็จแม่ฝากหลานก่อนเร็ว นางแก้ว
จะได้กำจัดมันได้สักที
ไปขโมยลูกใครเข้ามา
ไป
ฮะ แหมขยันถ่ายรูปใครถ่ายนักหนาวนะ อืม
ดูเลยใครถ่ายให้พนักงานลงไปตรวจสอบ
โอ้โห เฮ้ยถ่ายรูปได้ไม่เป็นไร
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
มันจะได้เลิกยิ้มสักที
ห้ามไล เออ
ถามเลยลูก
นางแก ไหนมึงสัตผมมึงเนี่ยเนาะ
ผมมันติดปาก ขอบคุณค่ะได้เลยเจ้าค่ะ
โอ้โหลิเกสวยๆไม่ถ่าย นี่ก็ฝันร้ายเหรอครับ
แก้วนับหนึ่งถึงร้อยนะเจ้าค่ะ
เฮ้ยแค่สามพอแล้ว โอ้โห
เก้าสิบเก้าค่อยยิ้มนะเจ้าค่ะ
อือหือ
ทำไมกล้องมันไม่โฟกัสหน้าแก้วอะเจ้าค่ะ
โอ้ยกล้องยังไม่จับหน้ามึงเลย
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
นี่ เสียเวลาเวลาดู
พ่อยิงแก้วเหรอ
เดี๋ยวพ่อ
อ๋อตกใจเลยอ๋อให้ลูกหมอแม่ไอ้หนู ของเล่น
อ๋อ
นี่เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นมาให้แล้ว
ลูก
ได้เปิดแล้วได้เปิดแล้ว
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
นี่โอ้โห
ได้เลยเจ้าค่ะ ได้เจ้าค่ะ
โอ้โห
สักครู่นะเจ้าค่ะ
เอ่อให้ให้อาหารได้แต่ว่าอย่าทำร้ายสัตว์เรานะครับ
เออ ไอ้
ใช่ป่ะ
ใช่สัตว์เลี้ยง
ไม่เห็นเนี่ยมีอาหารมาให้
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ